请听泰语 A 套节目。
ที่นี่สถานีวิทยุ Rtio Taiwan International กลับมาฟังขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับรายการภาคภาษาไทย Rtio Taiwan International หรือ Rti ออกกระจายเสียงจากกรุงไทเปไต้หวันสาธารณรัฐจีนเป็นประจำทุกวันนะครับนอกจากรับฟังทางเครื่องรับวิทยุได้แล้วยังสามารถรับฟังรายการผ่านระบบออนไลน์ได้ที่ ไทย ดอท อาร์ ที ไอ ดอท โอ อาร์ จี ดอท ที ดับเบิลยู หรือที่ Rti Fanpage นะครับ ขอเชิญติดตามรับฟังรายการของเราได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
อาร์ทีไอคลับคลับของคนรักอาร์ทีไอ
อาร์ทีไอคลับคลับของคนรักอาร์ทีไอ ช่วงประเด็นฮอตฮิตในไต้หวัน
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันเจนเจนเจนรีตันตาราค่ะ
และดิฉันจูดี้ปุณรัตน์ชาญชัยเมธาวัฒน์นะคะ
คุณผู้ฟังคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะ ทีมเบสบอลไต้หวันได้คว้าแชมป์ในศึกเบสบอลโลก สิบสอง ทีมสุดท้าย ซึ่งสามารถเอาชนะญี่ปุ่นด้วยคะแนน สี่ต่อศูนย์ นะคะ นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ทีมไต้หวันคว้าแชมป์จาก หนึ่งในสาม รายการแข่งขันเบสบอลระดับโลกนะคะ ก็ต้องบอกว่าชาวไต้หวันเนี่ยต่างโห่ร้องด้วยความปลื้มปิติยินดีในช่วงเวลานั้น ร้านค้าต่างๆก็พร้อมใจกันจัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมเพื่อร่วมเฉลิมฉลองที่ทีมเบสบอลไต้หวันได้แชมป์โลกเป็นครั้งแรกค่ะ
และเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ทีมเบสบอลเยาวชนไต้หวันก็ได้สร้างประวัติศาสตร์ในการแข่งขันเบสบอลเยาวชนโลกที่เมืองวิลเลียมสปอร์ต รัฐเพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกาค่ะ หลังจากที่เอาชนะทีมเจ้าภาพสหรัฐอเมริกานะคะ ด้วยคะแนน เจ็ดต่อศูนย์ ก็คว้าแชมป์โลกมาครองเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบเก้า ปีเลยค่ะ
แน่นอนว่าใครที่อยู่ไต้หวันมานานเนี่ยก็คงจะรู้ว่าไต้หวันมีความชื่นชอบเบสบอลเนาะ
ค่ะ เบสบอลค่ะ
เมืองไทยเราเนี่ยฟุตบอลเป็นศูนย์รวมใจของคนไทย
อืม
ส่วนไต้หวันนะคะ เบสบอลค่ะครองตำแหน่งกีฬาที่ได้รับความนิยมสูงสุดถึงขั้นถูกยกให้เป็นกีฬาแห่งชาตินะคะ ทุกครั้งที่มีการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นเกมระดับลีกอาชีพหรือว่าการแข่งขันของทีมชาติค่ะ
ค่ะ
สนามเบสบอลหรือว่าหน้าจอทีวีนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยผู้ชมที่พร้อมใจกันส่งเสียงเชียร์อย่างสุดพลังนะคะ ทุกครั้งที่มีการแข่งขันค่ะ เบสบอลจะกลายเป็นหัวข้อพูดคุยในวงสนทนาของชาวไต้หวัน
ค่ะ
หากจะบอกว่านี่เป็นกีฬาที่หลอมรวมจิตใจของชาวไต้หวันก็คงเป็นเรื่องที่ไม่เกินจริง
ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ยังมีชาวเน็ตที่ตั้งกระทู้ถามใน พี ที ที เว็บบอร์ดไต้หวันนะคะ ว่า ทำไมคนไต้หวันถึงชอบดูเบสบอล และหลังจากที่โพสต์นั้นได้ถูกเผยแพร่ออกไปค่ะ บรรดาแฟนเบสบอลต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายนะคะ ก็มีคนบอกว่าเบสบอลมันสนุกจริงๆ มันไม่ใช่แค่การขว้างลูกอย่างเดียว แล้วก็มีชาวเน็ตบางคนนะคะ ก็ได้วิเคราะห์ว่าเบสบอลเป็นกีฬาที่มีไม่กี่ชนิดค่ะ ที่ไต้หวันสามารถไปแข่งขันกับนานาชาติได้และแทบจะเป็นกีฬาชนิดเดียวเลยนะคะ ที่ไต้หวันเนี่ยสามารถแข่งขันกับมหาอำนาจต่างชาติได้ค่ะ ซึ่งบางคนนะคะก็ถึงขั้นกับคอมเมนต์ว่าเป็นกีฬาที่แบกศักดิ์ศรีของชาวไต้หวันเอาไว้นับสิบล้านคนเลยจะไม่ให้ดูได้ยังไงล่ะ
อืม แล้วจูดี้คิดว่ายังไง
คิดว่าจริงนะคะ เพราะว่าเห็นคนรอบตัวที่เป็นคนไต้หวันเนี่ยเขาก็อินกับเบสบอลมากเลย
<chuckles> ค่ะ ใช่ไหม
อย่างเพื่อนๆเนี่ยเขาก็จะแบบรู้นะนักกีฬาเบสบอลในไต้หวัน
ค่ะ
ซึ่งอย่างเราเนี่ยไม่รู้จักเลย
ใช่ สำหรับเราเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะแต่ว่าก็มารู้จักตอนเด็กๆอ่ะรู้จักเบสบอลจากโดราเอมอน <chuckles>
ค่ะ อาการ์ตูนญี่ปุ่น <chuckles>
ใช่การ์ตูนญี่ปุ่น แต่ว่าไม่ไม่เคยรู้เลยว่าไต้หวันเนี่ยมีความคิดในกีฬาประเภทนี้
ค่ะ อืม
พอมาอยู่ไต้หวันก็พบว่าโอ้โหไต้หวันเขาแบบเป็นกีฬาระดับชาติของเขาเลย
ค่ะ อืมใช่ แล้วก็แบบพวกเยาวชนอย่างเงี้ยเขาก็มีการเล่นเบสบอลกันด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่เขาฝึกกันตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นก็เลยคว้าแชมป์ใช่ไหมเยาวชนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในบรรดาประเทศหรือว่าภูมิภาคที่มีประชากรเชื้อสายจีนอาศัยอยู่เป็นกลุ่มหลักนะคะ ก็ต้องบอกว่าชาวไต้หวันเนี่ยมีความคลั่งไคล้กีฬาเบสบอลมากที่สุดค่ะ ศาสตราจารย์เหลียวชังเต๋อจากภาควิชานิเทศศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยแห่งชาติเจิ้งจื้อเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี ค่ะว่าเบสบอลนะคะถูกยกให้เป็นกีฬาประจำชาติของไต้หวันตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช สองพัน หากลองย้อนรอยประวัติศาสตร์เบสบอลไต้หวันจะพบว่าเบสบอลนะคะไม่เพียงสะท้อนการเปลี่ยนแปลงของสังคมไต้หวันซึ่งมีนัยยะทางการเมืองที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะ แต่ยังรวมถึงการสร้างอัตลักษณ์ความเป็นรัฐภายใน และก็เป็นสัญลักษณ์ใหม่ในการรับรู้อัตลักษณ์ทางชาติพันธุ์ของชาวไต้หวันด้วย
เดี๋ยวเรามาดูประวัติศาสตร์นะคะของเบสบอลกันค่ะ เบสบอลนะคะเป็นกีฬาที่มีต้นกำเนิดมาจากสหรัฐอเมริกาและแพร่เข้ามายังญี่ปุ่นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ กีฬาชนิดนี้นะคะต้องอาศัยทั้งความอดทนและความรอบคอบและมีกฎกติกาที่ซับซ้อนมากเลยนะคะ ซึ่งกีฬานี้ก็ได้รับการยอมรับจากชาวญี่ปุ่นอย่างรวดเร็วต่อมานะคะในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ไต้หวันก็ได้กลายเป็นอาณานิคมของญี่ปุ่นค่ะ และเบสบอลก็ได้ถูกนำเข้ามายังไต้หวันพร้อมกับชาวอาณานิคมนั่นเอง
โดยศาสตราจารย์เหลียวชังเต๋อนะคะ เผยว่าในช่วงแรกๆที่ญี่ปุ่นปกครองไต้หวัน
ค่ะ
เบสบอลเป็นกีฬาที่สงวนไว้สำหรับชาวญี่ปุ่นเท่านั้นค่ะ จนกระทั่งหลังปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยยี่สิบ จึงเริ่มปรากฏนักกีฬาที่เป็นชาวไต้หวันในพื้นที่นะคะ โดยในสายตาของผู้ล่าอาณานิคมนะคะ เบสบอลถูกมองว่าเป็นเครื่องมือในการสร้างอัตลักษณ์ประจำชาติ โดยวารสารกีฬาของญี่ปุ่นในขณะนั้นนะคะ ยกย่องกีฬาชนิดนี้ว่าเป็นหนทางหนึ่งในการปลูกฝังจิตวิญญาณของญี่ปุ่น เพื่อให้ชาวไต้หวันสามารถเล่นกีฬาใต้ดวงอาทิตย์ และบนผืนดินเดียวกันกับชาวญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะ ซึ่งกีฬาเบสบอลนะคะ ก็สะท้อนประวัติศาสตร์ความซับซ้อนของอัตลักษณ์ชาติพันธุ์ในไต้หวันตลอดร้อยปีที่ผ่านมาเลยค่ะ ลิวช่างเต๋อนะคะ ได้กล่าวว่าเบสบอลเป็นสัญลักษณ์ของการที่ชาวไต้หวันเรียนรู้ความทันสมัย และยอมรับแนวคิดและวิถีชีวิตของผู้ปกครองญี่ปุ่นในช่วงที่ไต้หวันนั้นตกอยู่ใต้การปกครองของญี่ปุ่นค่ะแต่ในเวลาเดียวกันก็ยังแฝงความหมายของการต่อต้านด้วย ในยุคอาณานิคมนะคะ ชาวไต้หวันใช้เบสบอลเป็นเวทีท้าทายความสามารถของผู้ปกครองญี่ปุ่นค่ะ ผ่านการแข่งขันบนสนามนะคะ ก็ทำให้พวกเขารู้สึกว่าได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมในฐานะของมนุษย์ และการที่หวังที่จะชนะผู้ปกครองญี่ปุ่นนะคะ ก็ได้กลายเป็นความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ของตนเองด้วยค่ะ
ภาพยนตร์ไต้หวันเรื่องคาโนะนะคะ ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ก็ถ่ายทอดช่วงเวลาประวัติศาสตร์นี้ไว้นะคะ ว่าในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ทีมเบสบอลโรงเรียนเกษตรจาอี้ได้เข้าร่วมการแข่งขันเบสบอลโคชิเอ็ง ซึ่งเป็นการแข่งขันเบสบอลระดับมัธยมปลายของญี่ปุ่น ทีมนี้ค่ะประกอบด้วยสมาชิกที่เป็นชาวฮั่นชาวชนพื้นเมืองและชาวญี่ปุ่นนะคะ ถือเป็นการทลายกำแพงการแบ่งแยกชนชั้นในยุคอาณานิคม เข้าร่วมการแข่งขันและคว้าอันดับที่สองมาได้ เป็นครั้งแรกที่ทำให้ชาวไต้หวันสัมผัสถึงความสัมพันธ์ระหว่างเบสบอลกับการยืนยันการมีตัวตนของพวกเขาค่ะ
ซึ่งศาสตราจารย์หลิวชังเต๋อนะคะ ได้ชี้ว่าในช่วงที่ไต้หวันตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับสหรัฐ และต้องพ้นสมาชิกองค์การสหประชาชาติ ทางรัฐบาลพรรคก๊กมินตั๋งนะคะ มองว่าเบสบอลเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในการรักษาสถานะระหว่างประเทศค่ะโดยเฉพาะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ทีมเบสบอลเยาวชน Red Reefs นะคะ จากเมืองไถตงของไต้หวัน ได้เอาชนะทีมคันไซ ทีมเบสบอลที่แข็งแกร่งของญี่ปุ่นค่ะ และในปีถัดมาก็เข้าร่วมการแข่งขัน Little League World Series นะคะ ที่เมืองวิลเลียมสปอร์ต รัฐเพนซิลเวเนียในสหรัฐอเมริกาด้วยค่ะ
โดยเบสบอลในเวลานั้นนะคะ มีนัยยะทางการเมือง สอง ประการค่ะ ประการแรกนะคะ พรรคก๊กมินตั๋งต้องการสร้างความมั่นคงในการปกครองภายในประเทศนะคะ ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากนักเบสบอลชาวไต้หวัน ประการที่สองก็คือเพื่อให้ได้รับความเคารพและการยอมรับในระดับนานาชาติจากสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นผ่านความสำเร็จในกีฬาเบสบอลค่ะ
ในปีคศ หนึ่งพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติได้รับรองรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีน ในฐานะตัวแทนโดยชอบธรรมเพียงผู้เดียวของจีนต่อสหประชาชาติ ทำให้รัฐบาลสาธารณรัฐจีนนะคะ ที่นำโดยพรรคก๊กมินตั๋งสูญเสียสิทธิ์ในการเป็นตัวแทนค่ะปักกิ่งยังคงอ้างสิทธิอธิปไตยเหนือไต้หวันนะคะ และเชื่อว่าสองฝั่งช่องแคบไต้หวันจะต้องรวมเป็นหนึ่งค่ะ อย่างไรก็ตามไต้หวันนะคะ มีรัฐธรรมนูญ รัฐบาล และกองทัพของตนเอง ซึ่งประชาชนจำนวนมากมองว่าตัวเองเป็นชาติอิสระค่ะ แต่ว่าในขณะเดียวกันส่วนใหญ่ก็ยังหวังให้สถานการณ์ระหว่างทางสองฝั่งช่องแคบนะคะ ยังคงสถานะเดิมเอาไว้ค่ะ
โดยศาสตราจารย์เดี่ยวช่างเต๋ออธิบายว่าไต้หวันไม่ได้รับการยอมรับทางการทูตในเวทีระหว่างประเทศ ต้องเผชิญกับแรงกดดันจากนโยบายจีนเดียวของจีน กับความตึงเครียดระหว่างสองฝั่งช่องแคบที่ทำให้ชาวไต้หวันวิตกกังวลนะคะ ความคลั่งไคล้ในเบสบอลของชาวไต้หวันค่ะ จึงสะท้อนความปรารถนาที่อยากให้โลกเห็นไต้หวัน และต้องการแสดงซอฟต์พาวเวอร์ของไต้หวันในเวทีการแข่งขันระดับนานาชาติ
ซึ่งแฟนเบสบอลท่านหนึ่งนะคะ เคยให้สัมภาษณ์ว่ามันเป็นแค่ความปรารถนาเล็กๆน้อยๆค่ะ เขารู้สึกว่าเบสบอลเนี่ยจะทำให้โลกได้เห็นว่าไต้หวันมีศักยภาพด้านเบสบอลที่แข็งแกร่งมาก ไม่น้อยหน้านักเบสบอลอาชีพชาวญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะ วัฒนธรรมเชียร์ลีดเดอร์เบสบอลของไต้หวัน
ค่ะ
อันนี้ก็ดึงดูดความสนใจจากแฟนเบสบอลในญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ซึ่งไต้หวันนะคะ มีการผสมผสานเชียร์ลีดเดอร์สไตล์ญี่ปุ่นและเกาหลี จนเกิดเป็นการเชียร์แบบไต้หวันที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ โดยผู้เล่นแต่ละคนก็จะมีเพลงเชียร์และสโลแกนเฉพาะตัวประกอบกับการเต้นเชียร์ที่คึกคักของเชียร์ลีดเดอร์ก็ช่วยสร้างบรรยากาศที่สนุกสนานให้แก่แฟนๆอย่างมากนะคะ กลับกลายเป็นว่าชื่อเสียงของวงการเชียร์ลีดเดอร์ไต้หวันในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยสามารถดึงดูดเชียร์ลีดเดอร์จากญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ให้มาเข้าร่วม
ค่ะ
ทำให้วงการเบสบอลมีความหลากหลายมากขึ้นค่ะ
ซึ่งแฟนกีฬาเบสบอลบางท่านนะคะ
ค่ะ
มาที่สนามแข่งขันเพื่อมาดูเชียร์ลีดเดอร์โดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่าบางที การแข่งขันเบสบอลเนี่ยมันใช้ระยะเวลานานเนาะ
ใช
ซึ่ง่เขาก็จะมาแบบมันจะมีการเริ่มต้นด้วยการแบบว่าแสดงกองเชียร์
อืม ใช่ค่ะ
อ่ะ และกองเชียร์ลีดเดอร์ไต้หวันนะคะ ที่เมื่อกี้พี่เจนได้บอกไปว่าโด่งดังมากๆเนี่ยเขาก็คล้ายๆกับแบบพวกวงนักร้องในญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้เลย
ค่ะ อืม อืม
มี เอฟ ซี ติดตามมากมายเลยค่ะ
ใช่ ซึ่ง เอ่อ ที่นั่งด้านหน้าของเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยแพงมากนะคะแล้วก็ขายหมดก่อนที่จะแบบซื้ออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ แพงค่ะ ค่ะเหมือนไปดูคอนเสิร์ตเลยเนาะ
ใช่ หลายๆคนไปเพราะว่าเป็น เอฟ ซี เชียร์ลีดเดอร์ด้วยซ้ำนะคะ
ค่ะ
พูดถึงเพลงเชียร์มีเพลงหนึ่งที่จำขึ้นใจอย่างปีที่แล้วที่เขาเชียร์เบสบอลอย่างเงี้ย ก็จะมี นักกีฬาคนหนึ่งเขาชื่อว่าจีลี่จีเลากงกวน เป็นนักกีฬาชาวไต้หวันที่เป็นชนพื้นเมือง
อืม ค่ะ
แล้วเขาก็จะมีเพลงเชียร์ของเขาอะ ก็เป็นเพลงที่แบบยังไงก็ไม่ลืม เพราะว่าเขาร้องว่าจีลี่จีเลาจีลี่จีเล่ากงกวน <laughs> ก็คือมันก็จะเป็นเพลงทำนองเงี้ย มันก็จะมีความคึก
ค่ะ
ทำให้ผู้คนฟังก็คึก
ค่ะ
ผู้เล่นก็คึก ก็จะเป็นเสน่ห์แล้วก็บรรยากาศของ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ วงการเชียร์ลีดเดอร์ไต้หวัน เบสบอลไต้หวัน
ค่ะ ฟังแล้วติดหูด้วยนะคะเนี่ย <chuckles>
ใช่ค่ะ แล้วก็จำได้เลยว่าชื่ออะไรคนนี้นะคะ
ใช่
แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ มีประสบการณ์การเชียร์เบสบอลดูเบสบอลหรือเปล่า ก็แชร์เข้ามาในรายการของเรากันได้ค่ะ
ค่ะ
ช่วงแบ่งปันความคิดถึง
เข้าสู่ช่วงตอบจดหมายผู้ฟังนะคะ วันนี้จดหมายฉบับแรกก็มาจากคุณยุทธพงศ์ปิ่นอนงค์นะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆ เพราะว่าคุณยุทธพงศ์เนี่ยเขียนผลการรับฟังมาในอีเมล
ค่ะ
ตลอดเลยนะคะ ซึ่งคุณยุทธพงศ์ก็บอกว่าผลการรับฟังนะคะของวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ อากาศเปิดพื้นที่การรับฟังในเขตวังทองหลางนะคะ สามารถรับฟังได้มีคลื่นแทรกเล็กน้อย อยู่ในระดับที่ สามถึงสี่ ค่ะ และหัวข้อในการรับฟังก็คือเรื่องการพัฒนาคุณภาพหอยกราบในไต้หวันค่ะ
มาดูจดหมายฉบับถัดมานะคะ เป็นจดหมายจากคุณธีรพงษ์จิตการุณนะคะ ก็ส่งเข้ามาเป็นใบรายงานผลการรับฟังของ Rti นะคะ เป็นการสรุปรายงานผลการรับฟัง Rti ภาคภาษาไทยประจำเดือนมิถุนายนค่ะ ช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ ที่ขนาดคลื่นความถี่ เก้าห้าสองห้า กิโลเฮิรตซ์ผลการรับฟังยังอยู่ในเกณฑ์ชัดเจนดีเกือบทุกวันค่ะ โดยคุณธีรพงศ์นะคะ ก็บอกว่าไม่มีคลื่นจากสถานีวิทยุข้างเคียงมารบกวน จะมีเสียงหวีดเข้ามารบกวนบ้างเป็นบางวันนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ส่งใบรายงานผลการรับฟังเข้ามาหาเรานะคะ ซึ่งคุณธีรพงศ์ก็ยังคงใช้วิธีเขียนเป็นใบรายงานผลการรับฟังแล้วส่งเป็นจดหมายดั้งเดิมเข้ามานะคะ รวมไปถึงผู้ฟังท่านอื่นๆนะคะ ที่ยังคงส่งกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วก็ส่งจดหมายมาให้เราได้นะคะ ที่ thai at rti dot org dot tw ค่ะ
สวัสดีครับ พบกับผมดีเจเต๋อผมจะพาทุกท่านไปตะลุยกินของอร่อยในไต้หวันกับรายการตลาดสด Rti สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตลาดสด Rti เช่นเคยนะครับ รายการของเรานะครับก็จะมาแนะนำนะครับของกินนะครับอร่อยๆเด็ดๆจากไต้หวันนะครับ ไม่ว่าจะจากเมืองไหนก็ตามนะครับ ทุกภูมิภาคของไต้หวันเลย ก็จะมาแนะนำพูดคุยให้คุณผู้ฟังได้รู้จักนะครับกับของกินนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของไต้หวันและของกินที่มาไต้หวันแล้วต้องห้ามพลาดนะครับ สำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับ เราก็จะกลับมาคุยกันอีกครั้งในเรื่องของอาหารเช้านะครับ คุณผู้ฟัง สำหรับอาหารเช้าในไต้หวันนะครับ ก็มีความหลากหลายมากๆนะครับสำหรับอาหารเช้าของไต้หวันเนี่ยนะครับ ไม่ว่าเราจะคุยกันกี่ครั้งก็ตามนะครับ ก็ยังมีเรื่องให้คุยกันอีกมากมายเลยนะครับ เพราะว่าอาหารเช้าของเขาเนี่ยมีตัวเลือกเยอะมากๆเลยครับ คุณผู้ฟัง สำหรับครั้งนี้นะครับที่เราจะมาพูดถึงอาหารเช้าของไต้หวันเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของอาหารเช้าที่เป็นอาหารเช้าท้องถิ่นของชาวไต้หวันนะครับ วันนี้ก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับสำหรับอาหารเช้านี่นะครับก็ถือเป็นมื้อที่คนไต้หวันให้ความสำคัญอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะเดินอยู่ข้างถนนนะครับ หรือตามตรอกซอกซอยเล็กๆในทุกเมืองของไต้หวัน เราก็มักจะเห็นร้านอาหารเช้าเปิดให้บริการอยู่ทั่วไป หลายร้านนะครับเป็นกิจการเล็กๆที่สืบทอดกันมายาวนานภายในครอบครัว ขายเมนูดั้งเดิมนะครับที่คุ้นเคยมาหลายสิบปี ขณะเดียวกันนะครับก็มีร้านอาหารเช้าแบบใหม่นะครับที่นำอาหารแบบตะวันตกนะครับอย่างแฮมเบอร์เกอร์แซนด์วิชหรือกาแฟสไตล์อเมริกันนะครับเข้ามาผสมผสานเพื่อตอบโจทย์วิถีชีวิตที่เร่งรีบของคนไต้หวันรุ่นใหม่ครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือร้านอาหารเช้าในไต้หวันจำนวนไม่น้อยเลยนะครับเวลาเปิดของเขานะครับไม่ได้จำกัดเวลาไว้แค่ช่วงเช้าเท่านั้นบางร้านเปิดถึงบ่ายนะครับหรือเปิดทั้งวันก็มีนะครับจึงทำให้อาหารเช้าที่ควรจะเป็นเพียงมื้อแรกของวันนะครับกลับกลายเป็นเมนูที่สามารถกินได้ตลอดเวลาทั้งวันนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนะครับที่แวะทานอาหารเช้าก่อนไปโรงเรียนนะครับหรือว่าคนทำงานนะครับที่ต้องเร่งรีบไปทำงานในตอนเช้าหรือแม้แต่กลุ่มเพื่อนนะครับที่เราสามารถนัดเจอกันช่วงบ่ายๆนะครับตามร้านอาหารเช้านะครับก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่อยากพบปะพูดคุยกันนะครับโดยที่สามารถกินไปนะครับคุยกันไปได้นะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยนะครับถึงความหลากหลายของเมนูอาหารเช้าในไต้หวันกันบ้างนะครับสำหรับเมนูอาหารเช้าแบบไต้หวันนะครับก็มีความหลากหลายและสะท้อนการผสมผสานทางวัฒนธรรมนะครับตัวอย่างเมนูที่มักพบเจอบ่อยนะครับได้แก่กัวเทียนะครับกัวเทียนี่นะครับหรือที่คนไทยเรารู้จักกันในชื่อเกี๊ยวซ่านะครับเมนูนี้นะครับคือเกี๊ยวที่นำไปนาบบนกระทะนะครับเป็นอาหารที่มีต้นกำเนิดจากจีนนะครับแล้วก็แพร่หลายนะครับไปยังญี่ปุ่นและประเทศอื่นๆนะครับจนกลายเป็นอาหารเช้ายอดนิยมในไต้หวันวิธีการทำก็ไม่ได้ยากมากนะครับใช้แป้งเกี๊ยวห่อไส้นะครับมีหมูสับกุ้งผักนะครับหรือส่วนผสมอื่นๆก็ได้นะครับห่อเสร็จแล้วก็นำไปวางเรียงในกระทะนะครับทาน้ำมันในกระทะเล็กน้อยทอดไฟอ่อนสุดนะครับจนเป็นสีเหลืองทองเติมน้ำลงไปนะครับแล้วอบไอน้ำประมาณ สี่ ถึงห้า นาทีนะครับ เมื่อตัวเกี๊ยวสุกแล้วนะครับ ด้านล่างก็จะกรอบเป็นสีทองนะครับ ขณะที่ด้านบนก็ยังมีความนุ่มนะครับ ทำให้ได้รสสัมผัสทั้งกรอบและนุ่มในคำเดียวกันนะครับตัวไส้นะครับมีรสชาติที่กลมกล่อมแล้วก็มีความชุ่มฉ่ำนะครับ มักเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีอิ๊วนะครับ หรือน้ำส้มสายชูดำนะครับ จะกินคู่กับนมถั่วเหลืองนะครับ หรือชาดำก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ แค่นี้นะครับ คุณก็สามารถอิ่มอร่อยได้อย่างเรียบง่ายแล้วนะครับ สำหรับเมนูกัวเทียนี่นะครับ ก็เป็นหนึ่งในเมนูที่พบได้แทบทุกร้านอาหารเช้าเลยนะครับ เพราะว่ามีราคาที่ไม่แพงนะครับ และเหมาะกับชีวิตประจำวันที่ต้องเร่งรีบของทั้งนักเรียนและวัยทำงานนะครับ ส่วนอาหารเช้าอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่พบได้บ่อยๆเลยนะครับ ก็คือเซิงเจียนเปานะครับ เซิงเจียนเปาเนี่ยก็คือซาลาเปานะครับ ทอดกระทะสไตล์เซี่ยงไฮ้นะครับ ที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย และกลายเป็นหนึ่งในอาหารเช้าที่เราสามารถพบได้ทั่วไปในไต้หวันนะครับจุดเด่นของซาลาเปาชนิดนี้นะครับ อยู่ที่การผสมผสานระหว่างความนุ่มของแป้งนะครับ ที่ผ่านการนึ่งนะครับ กับความกรอบที่ได้จากการทอด ลักษณะของเซิงเจียนเปาเนี่ยนะครับ ก็เป็นซาลาเปาที่มีขนาดพอดีคำ สำหรับชาวไต้หวันก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่มากนะครับ บางคนสามารถกินทีละสี่ลูกได้ไม่ยากเลยครับ แต่ถ้ามองจากมุมมองคนไทยแล้วนะครับทานเพียง หนึ่งถึงสอง ลูกก็อิ่มสำหรับมื้อเช้าแล้วนะครับ ตัวแป้งนะครับห่อด้วยไส้หมูสับผักกะหล่ำปลีและวุ้นเส้นนะครับ จากนั้นก็นำไปวางเรียงในกระทะนะครับ เติมน้ำเล็กน้อยแล้วก็ปิดฝานะครับ วิธีการทำเนี่ยนะครับก็คล้ายกับเกี๊ยวซ่ามากๆเลยนะครับ เมื่อสุกแล้วนะครับ ด้านล่างจะทอดจนกรอบเป็นสีน้ำตาลทองนะครับ ขณะที่ด้านบนยังคงนุ่มฟูนะครับรสชาติของมันก็อร่อยมากๆเลยนะครับ เมื่อกัดคำแรกเนี่ยนะครับ จะสัมผัสได้ถึงความนุ่มฟูของแป้งนะครับ แล้วก็ตัดกับความกรอบหอมของแป้งด้านล่างนะครับ ไส้ด้านในนี่นะครับ ก็มักจะมีความฉ่ำของน้ำซุปเล็กน้อยนะครับ คล้ายๆเสี่ยวหลงเปานะครับแต่ตัวแป้งเนี่ยจะหนากว่าเสี่ยวหลงเปามากๆ นิยมกินคู่กับน้ำจิ้มซีอิ๊วนะครับ น้ำส้มสายชูดำ หรือน้ำจิ้มที่มีความเผ็ดเล็กน้อยนะครับ สำหรับเซิงเจียนเปาเนี่ยนะครับ ก็เป็นเมนูที่พบได้ทั่วไปในไต้หวันเลยนะครับ โดยเฉพาะตามร้านอาหารเช้าที่กระจายอยู่ทุกย่านนะครับ ทั้งในไทเป ไทจงนะครับ เกาสงนะครับ ไปจนถึงเมืองเล็กๆ เมืองต่างๆของไต้หวันนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ก็ยังมีขายในร้านซาลาเปาเฉพาะทางด้วยครับ เป็นร้านที่ขายซาลาเปาโดยเฉพาะนะครับ หรือไม่ก็ตามตลาดเช้านะครับ ที่คนท้องถิ่นนิยมไปซื้ออาหารนะครับ สำหรับคนวัยทำงานเนี่ยก็มักจะซื้อกลับไปทานที่ทำงานหรือที่ออฟฟิศนะครับ เพราะว่าทั้งสะดวกแล้วก็อิ่มได้ในราคาที่ไม่แพงนะครับ ขณะที่นักเรียนนะครับ และนักศึกษาก็มักจะเลือกซื้อเป็นอาหารเช้าก่อนเข้าเรียนนะครับ หรือบางทีนะครับ แม้แต่ ตามตลาดกลางคืนบางแห่งนะครับก็จะมีร้านขายเซิงเจียนเปาเช่นกันนะครับหากท่านใดนะครับไม่สะดวกตื่นเช้าก็สามารถหาทานได้ตามตลาดกลางคืนเช่นกันครับ หลายคนนะครับก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทีนี้เปาจื่อกับเซิงเจียนเปาเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงความแตกต่างระหว่างซาลาเปาสองแบบนี้กันนะครับเริ่มจากวิธีการทำของเจ้าซาลาเปาทั้งสองชนิดนี้นะครับซาลาเปาจื่อนะครับก็วิธีการทำก็คือใช้วิธีการนึ่งทั้งลูกนะครับจึงทำให้ตัวแป้งนะครับมีความนุ่มฟูตลอดทั้งชิ้นนะครับส่วนเซิงเจียนเปาเนี่ยนะครับวิธีทำก็คือใช้วิธีการทอดผสมการนึ่งในกระทะนะครับเพราะฉะนั้นเวลาทานแล้วนะครับด้านล่างของตัวซาลาเปานะครับจะมีความกรอบนะครับแล้วก็มีสีน้ำตาลทองแต่ว่าด้านบนของตัวซาลาเปาก็ยังมีความนุ่มอยู่นะครับและลักษณะภายนอกก็มีความต่างกันนะครับเปาจื่อมักจะมีขนาดใหญ่กว่านะครับแล้วก็กินลูกหนึ่งก็อิ่มแล้วนะครับแต่ว่าเซิงเจียนเปาเนี่ยนะครับก็จะมีขนาดเล็กกว่าซาลาเปาทั่วไปนะครับมักทำเป็นลูกเล็กๆนะครับกินง่ายกว่านะครับแล้วก็เวลาทำเสร็จแล้วนะครับก็จะโรยงาด้านบนด้วยนะครับสำหรับรสสัมผัสของซาลาเปาทั้งสองชนิดนี้ก็มีความต่างกันเล็กน้อยนะครับตัวเปาจื่อเนี่ยนะครับแป้งก็จะนุ่มฟูสม่ำเสมอทั้งลูกนะครับแต่ว่าเซิงเจียนเปาเนี่ยด้านล่างกรอบหอมนะครับส่วนด้านบนเนี่ยยังคงความนุ่มฟูนะครับกัดแล้วได้สัมผัสกรอบกับนุ่มพร้อมกันไปด้วยนะครับสำหรับไส้ของซาลาเปาทั้งสองชนิดนี้นะครับเปาจื่อเนี่ยนะครับก็จะมีไส้ที่หลากหลายกว่านะครับมีทั้งไส้หมูสับไส้ผักไส้กะหล่ำปลีนะครับไส้หวานไส้ถั่วแดงไส้เผือกไส้งาดำต่างๆนะครับแต่ว่าเซิงเจียนเปานะครับโดยดั้งเดิมแล้วนิยมใช้แค่ไส้หมูสับแล้วก็ไส้ผักเท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวไส้จะมีความฉ่ำเล็กน้อยของน้ำซุปนะครับจะมีลักษณะคล้ายเสี่ยวหลงเปานะครับแต่ว่าจะต่างกันตรงที่แป้งของเซิงเจียนเปาเนี่ยจะมีความหนากว่าเสี่ยวหลงเปานะครับจึงทำให้รสสัมผัสที่มีความหนักแน่นกว่าแล้วก็อิ่มท้องกว่าเสี่ยวหลงเปานะครับและอีกเมนูอาหารเช้าที่ได้รับความนิยมมากๆในร้านอาหารเช้าแบบสไตล์ไต้หวันเนี่ยนะครับก็คือเชาปิ่งนั่นเองนะครับเชาปิ่งเนี่ยนะครับเป็นขนมปังแผ่นอบนะครับแบบจีนโบราณนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับทั้งในเมืองจีนแล้วก็ไต้หวันเลยนะครับปัจจุบันนะครับเมนูนี้เนี่ยก็เห็นได้ทั่วไปตามร้านอาหารเช้านะครับสำหรับเชาปิ่งเนี่ยนะครับก็จะมีรูปทรงแบนรีนะครับหรืออาจจะมีลักษณะที่เป็นแบบกลมๆก็มีนะครับขนาดไม่ใหญ่มากนะครับตัวแป้งด้านนอกนี่นะครับก็จะโรยด้วยงานะครับแล้วก็นำไปอบจนกรอบมีกลิ่นหอมนะครับตัวแป้งของเชาปิ่งเนี่ยนะครับก็จะมีความบางนะครับแล้วข้างในก็จะเป็นชั้นๆนะครับคล้ายแป้งพายนะครับเนื่องจากใช้วิธีการทำแบบรีดแป้งนะครับแล้วก็พับหลายๆชั้นนะครับสำหรับไส้ของเซาปิ่งเนี่ยนะครับก็อาจจะมีทั้งไส้หวานนะครับแล้วก็ไส้เค็มนะครับถ้ามีไส้แล้วเนี่ยนะครับก็ สามารถทานได้เลยนะครับ แต่ว่าตัวดั้งเดิมจริงๆนะครับเซาปิ่งเนี่ยจะไม่มีไส้นะครับ แล้วเวลาทานนะครับเขาจะผ่าตรงกลางนะครับ เพื่อใส่ไส้ลงไปนะครับ ไส้ที่คนไต้หวันนิยมใส่นะครับ ก็จะเป็นปาท่องโก๋นะครับ ยัดลงไปตรงกลางนะครับ แล้วก็บางคนนี่นะครับก็อาจจะเพิ่มเป็นไข่เจียวยัดลงไปนะครับ แค่นี้ก็ทานได้อิ่มอร่อยหนึ่งมื้อแล้วนะครับ และสามารถทานคู่กับน้ำเต้าหู้ได้เช่นกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นเมนูอาหารเช้าที่คนไต้หวันนิยมมากๆ แถมยังราคาถูกแล้วก็ทำไม่นานรอแป๊บเดียวก็ได้กินอิ่มอร่อยก่อนไปทำงานหรือไปเรียนนะครับ กลายเป็นจุดนัดพบเล็กๆของผู้คนในชุมชนนะครับ เด็กนักเรียนจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ มักจะนัดเจอกันตอนเช้าที่ร้านอาหารเช้าก่อนเข้าเรียนนะครับ เพื่อมาซื้ออาหารเช้านะครับ ซื้อเสร็จแล้วก็เดินไปเรียนด้วยกันนะครับ หรืออาจจะเป็นวัยทำงานนะครับ เป็นภาพที่ผมเห็นจนชินตาก็คือคนวัยทำงานของไต้หวันเนี่ยนะครับ เขาก็อาจจะพกกล่องข้าวนะครับ กล่องพลาสติกมาเองนะครับ เพื่อซื้ออาหารเช้านะครับ แล้วก็ใส่ลงไปในกล่องที่เขาเตรียมมานะครับ เพื่อลดการใช้พลาสติกนะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพที่เห็นบ่อยมากๆนะครับ เนื่องจากคนไต้หวันเนี่ยให้ความสำคัญกับการรักษาสิ่งแวดล้อมมากๆเลยครับ คุณผู้ฟัง ส่วนผู้สูงอายุนะครับ ก็มักจะมานั่งดื่มชาหรือกาแฟนะครับ ตอนเช้านะครับ แล้วก็อ่านหนังสือพิมพ์และพูดคุยกับเพื่อนบ้านอย่างสบายใจนะครับ ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับ ร้านอาหารเช้ายังเป็นธุรกิจขนาดเล็กนะครับ ที่กระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับ ช่วยสร้างงานสร้างรายได้นะครับ ให้กับครอบครัวที่เปิดร้านหรือเปิดกิจการแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นการมีอยู่ของร้านอาหารเช้าในตรอกซอกซอยของไต้หวันนะครับ จึงถือเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของไต้หวันด้วยนะครับ สำหรับอาหารเช้าในไต้หวันนะครับ ไม่ได้เป็นเพียงมื้อเช้าที่ช่วยเติมพลังยามเช้าให้แก่คนไต้หวันเท่านั้นนะครับ แต่ยังสะท้อนถึงวิธีการกินนะครับ ที่ผสมผสานความเรียบง่ายนะครับ ความสะดวกและความหลากหลายเข้าด้วยกันนะครับ เมนูดั้งเดิมที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ ก็ยังคงอยู่นะครับ คู่กับเมนูสร้างสรรค์ใหม่ๆนะครับ ที่ปรับให้เข้ากับคนยุคสมัยใหม่นะครับ นั่นก็แสดงให้เห็นถึงสังคมนะครับ ที่มีความเปิดกว้างและไม่หยุดนิ่งนะครับ ภาพผู้คนที่ต่อคิวซื้อเกี๊ยวซ่านะครับ ซาลาเปาหรือว่าหมั่นโถในทุกๆเช้าเนี่ยนะครับ จึงไม่ใช่เป็นเพียงแค่การมาซื้ออาหารนะครับ แต่เป็นเหมือนฉากนะครับ ชีวิตประจำวันที่สะท้อนความผูกพันระหว่างชาวไต้หวันกับมื้อเช้านะครับ และทำให้อาหารเช้าเนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่ยังรากลึกในชีวิตประจำวันของชาวไต้หวันนะครับก็สำหรับคนไทยเรานะครับที่มาอยู่อาศัยในไต้หวันนะครับ แรกๆก็อาจจะยังไม่ชินกับอาหารเช้าที่มีรสชาติประมาณนี้นะครับ เนื่องจากอาหารเช้าของคนไทยนี้นะครับ ก็มีหลากหลายเหมือนกันนะครับ เช่นข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับ ข้าวผัดนะครับ หรือข้าวราดแกง หรือแม้กระทั่งข้าวมันไก่นะครับ คนไทยก็จ ชินหรือคุ้นเคยกับการทานอาหารเช้าแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนที่ผมมาอยู่ไต้หวันใหม่ๆนะครับ ผมก็ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยถูกปากกับอาหารเช้าไต้หวันนะครับ แต่ว่าพอเริ่มเปิดใจนะครับให้อาหารเช้าไต้หวันแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าความอร่อยนะครับของอาหารในแต่ละประเทศนะครับ ก็มีเสน่ห์ในแบบของมันนะครับ อาหารเช้าแบบไทยก็เป็นอาหารเช้าที่รสจัดนะครับ แต่ก็มีความอร่อยในตัวของมันเองนะครับ ซึ่งอาหารเช้าแบบไต้หวันนะครับ ก็เน้นความเรียบง่ายความสะดวกนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าทานแล้วก็อิ่มท้องนะครับ แต่ก็ไม่ทำให้รู้สึกหนักท้องจนเกินไปนะครับ ก็ใครนะครับที่ยังไม่ลองเปิดใจให้กับอาหารเช้าไต้หวันนะครับ ก็ลองเปิดใจดูบ้างนะครับ เพื่อจะหลงรักอาหารเช้าไต้หวันเข้าสักวันนะครับ คุณผู้ฟังสำหรับคืนนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ